ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่ชอบเลี้ยงนกเขาใหญ่แล้วก็ชอบต่อนกเขาใหญ่นะครับผม วันนี้เช้าวันที่1นะครับ มกรา67นะครับผม ได้มีเวลาเอาเจ้ามีโชคนะครับ ออกมา ต่อแถวบ้านเกิดนะครับผม ผมอยู่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับผม ก็มาถึงมันจะเป็นไร่อ้อยนะครับผม ไร่อ้อยแล้วก็เป็นสวนนะครับ ก็ ท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ มุมกล้องอาจจะไม่ดีก็ขออภัยนะครับผม จะไม่มีที่ซุ่มนะครับ ที่หลบที่ซ่อนนะครับ วันนี้มากับเจ้ามีโชคครับ โอเคครับผมไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เอานกไปใส่กันเลยครับผม ครับผมก็ตอนนี้ 10 โมงเช้านะครับผม ก็จะได้เวลาไปทำธุระครับ รอลุ้นช่วงบ่ายนะครับ ว่าจะมีแต้มหรือเปล่านะครับ ก็ตอนเช้ามีโชคจัดให้หนึ่งแต้มนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวถึงบ้านใส่ปลอกขาอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจำตัวไม่ได้ครับ ตัวนี้เสียงดีนะครับผม เสียงดี ลุ้นว่าจะเป็นตัวหลิว หรือว่าจะเป็นตัว ขันโยนหนึ่งกุกธรรมดา โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ รอดูลุ้นช่วงบ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับผม